กำลังค่ะกลับมาเจอผู้
อะไร
ไม่แต่มันก็ม
ยุ้ยนะคะ ตอนีนี้น้องๆก็
ให้เลือกหลากหลายใช่ป่ะ
มีน้อง
คะ
มีให้เลือกหลากหลาย
ตาลนะที่ทำงานร้านอาหารไทยนะ
เนี่ยค่ะ
ก็ Asian Street นะ อันนี้จะเป็นเจ้าของคนไทยเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเจ้าของ
ตอนแรก
พี่นุ๊กคะมีมีลูกค้าที่เป็นต่างประเทศอะค่ะเขาทักหนูว่าหน้าเหมือนเจ้าของมากสองสามรายแล้วค่ะลูกค้าบอกว่าใช่คุณไหมที่อยู่ในเฟรมหนูบอกไม่ใช่
<laughs> นั่งกับพี่นุกนะ ได้
<laughs> ผมนั่น my owner
เออโน้หน้าคล้ายใช่ใช่ใช่ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้น้องตาลชื่อน้องตาลใช่ไหม
น้ำตาลก็ได้ค่ะ
ชื่ออ่าน้องตาน้องตาลจริงๆชื่อชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อชื่อน้ำตาลค่ะ
ชื่อน้ำตาลนะทีเนี้ยตอนแรกมาที่นี่มามาด้วยแบบมาทำอะไรที่ดูไบครั้งแรกเลย
เอาครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรกเลย
อืมได้เลือกที่นี่นะคะ
เอาจริงว่า
ตอนแรกใช่ จริง
เหมือนกัน
เหมือน
ไม่
ผม
กัน
ได้เลือกที่นี่
ก็เหมือนกัน
เลือกที่ไหนคะ
อ่
ออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลียค่ะนะเอาใหม่ละ
า เป้าหมายหลักของเราเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนกันสองคน
ครับ
เหมือนกันค่ะ
สองคนคือออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
เกิดอะไร
ทำไมกลับ
ค่ะ
ขึ้น
กันมาเป็นดูไบได้อะคะ
คือ เป็นคำตอบง่ายๆที่ทุกคนน่าจะรู้ก็คือโดน reject วีซ่าค่ะ
อ๋อโดน reject วีซ่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่สามารถไปได้
อ๋อก็เลยคิดถึงประเทศอื่น
ก็เลยคิด คิดถึงประเทศอื่นไว้ก่อน ตอนแรกว่า plan ว่าจะไปเอ่อแคนาดาหรือไม่เนเธอร์แลนด์แต่ด้วยความที่ว่าความสามารถตัวเองนะคะก็คือไม่ได้ว้าวภาษาอังกฤษ พี่ agent ก็เลยแบบแนะนำค่ะก็ถือว่าได้ agent ดีเหมือนกันค่ะแนะนำว่าลองไปที่ดูไบก่อนไหม
อ๋อฮะ
อ่ามันไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องใช้เอกสารอะไรก็ว่าโอเคไม่ลองไม่รู้ก็เลยอยากที่จะมาดูไบ
ได้ ได้ตอนนั้นระดับภาษาเป็นไงที่มาใหม่
คือมาใหม่ๆยังงูปลาปลาค่ะก็ยังแบบเออเออเออแต่พอเราได้เรียนรู้ได้ทำงานเราได้เจอเพื่อนถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะค่ะ
ๆได้
ใช่ค่ะมั่นใจขึ้นด้วยนิสัยคนไทยอะค่ะจะมาแรกๆก็จะแบบใช่เหรอวะในในใจอะใช่ไหมวะคือแบบโอ๊ย
เขิน ไม่กล้าพูด
มันใช่เราไม่กล้าพูดกับอาจารย์แต่พอด้วยเพื่อนต่างชาติถ้าเราเจอเพื่อนต่างชาติที่ดีอะค่ะเขาก็จะช่วยทีเราใช่ค่ะเหมือนประมาณว่าเธอต้องอย่างนี้นะพูดประมาณนี้จนเราให้มีความมั่นใจขึ้นมา
อืมได้ ได้เป็นเด็กนักเรียน ES Dubai ใช่ไหมคะพี่นุก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ได้
นี่ก็เป็นเด็กนักเรียน อีเอส
พี่ได้ได้สุดท้ายก็นะประมาณว่า
เหมือนกันนะ
สุดท้ายก็เราจะรักดูไบค่ะ
สุดท้าย <laughs> เราจะรักดูไบเอ้ยอันนี้คุณยุ้ยมาชอบอ่ะชอบมากคือแบบ
ใช่ ชอบค่ะ ทุกคนก็จะชอบเอ่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นธรรมดานะคะคนที่นี่ก็หล่อค่ะ
ใช่เอ้ยคุณแม่พูดเหมือนกันเลยอ่ะพูดเหมือนกันเลยอ่ะนี่พูดนี่พูดเหมือนกันเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเป็นยังไงวะ
นี่เราไม่ได้นัดกัน
ไม่ใช่คน
คำตอบสุดท้าย
นะ
นี่ไม่ใช่
คำตอบสุดท้าย
ไม่ใช่คนแรกนะฮะ
ไม่ใช่คนแรก
นี่นี่ก็พูดตั้งแต่พอเจอนุกปุ๊บพี่พูดเลยเรื่องคนที่นี่หล่อจัง
ใช่ค่ะ คนที่นี่หล่อค่ะแต่ต้องดูให้ดีค่ะแค่นั้นค่ะ
นี่หล่อ หล่อใช่
ดีดูให้ดี
อืมใช่ค่ะ
ไหมหล่อเนอะเป็น
คนที่นี่หล่อ
เหมือนกันมาถึงปุ๊บบอกว่า
คมคม
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยแล้วคนหล่อพูดเหมือนกันเลยอ่ะ
เราเจอ เราไม่ใช่
เราไม่ได้นัดกันนะ
ใช่ค่ะเราไม่ได้เจอคน local ที่หล่อนะคะเราก็เจอฝั่ง European ที่
มีหลายมีหลาย
หล่อเหมือนกันใช่
ใช่
มีหลายเชื้อชาติ
ค่ะ
หล่อคนละแบบ
มีหลายการใช่ค่ะ
นี่เรานัดกันหรือเปล่าพูดรู้ไหมว่าพูดเหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่ได้นัดค่ะ ใช่ไม่ได้นัด
พูดเหมือนพี่เมื่อกี้นี้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะแต่ต้องทำใจด้วยนะคะว่าผู้หญิงที่นี่ local ก็สวยค่ะ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริง
ไม่เป็นไรเราสู้เขาได้
ใช่
เออ
คือเรื่อง
เออ
ใช่ไหมเรา
จริงค่ะ
เราสู้เขาได้
จะสู้เขาได้ไหม
ด้วยจิตใจที่งดงามของคนไทยนะคะยิ้มค่ะนั่นแหละค่ะถึงจะสู้ได้ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ไหมคือเสน่ห์ของคนไทยคือยิ้มคนจะชอบ
ใช่ยิ้มค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ปินก็เยอะนะคะ
<laughs> ขำค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เพิ่งมีข่าวไปใช่ไหม
ได้
ใช่เพิ่งมีข่าวไปค่ะใช่ค่ะแต่ต่อนนี้รู้สึกว่าตอนแรกที่มาใหม่ๆคือด้วยความที่พลปเขาจะแบบ
อ๋อใช่ใช่ใช่ใช อือฮะ
อืมนิสัยของคนที่นี่ค่ะ
อืม อืม
แล้วอันนี้ด้วยน้ำตานะคะมาครั้งแรกแล้วก็เพื่อนต่างชาติก็คิดว่ามาจากพลปเหมือนกันหนูก็เลยบอกว่า no ค่ะสวัสดีค่ะไทยแลนด์
อืม สวัสดีค่ะบ๊ายบายใช่
ใช่ค่ะเขาก็คิดว่ามาจาก
โอ้ ใช่ไหม
ใช่ค่ะเรื่องด้วยคนไทยนะคะ
อืม โอ้
แต่พี่นุ๊กคนไทยที่เนี่ยถ้าแบบถ้าคิดว่าเป็นไทยล้วนอ่ะก็จะเป็นคุณหมอเขาดูออกว่าเป็นคนไทยเพราะเบ้าหน้าเหมือนกันหมด
ใช่ใช่ใช่โอ้มันเราจะแบบเรา
ใช่แต่คนที่มาแบบไม่ได้แบบ
เออหน้าแบบ
สัญญากรรมเขาจะคิดว่าเป็นพลปใช่ค่ะ
อืมอืมใช่ได
แต่อ้ยู่ที่นี่เราจะรักค่ะ
ใช่พี่พี่ก็
ความปลอดภัย
ใช่ไหม
แต่ค่าครองชีพจะสูงนิดนึงแต่ก็
นั้น อืม ได้
อยู่ได้ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ทำงานใช่ไหมทำกี่วันนะตอนนี้
ใช่ โอ้ยหนูทำประมาณหกเดือนได้แล้วค่ะสนุกกับมันอย่าไปเลือกงานค่ะทำแล้วถ้าเรารู้สึกว่ามีความสุขเราก็ทำไปตอนนี้งานไม่ได้เลือกเรานะคะ
ได้ เออได
ใช่ใช่เราต้องเลือกงาน
้ แล้วอาจารย์จะแบบเจอร้านนี้ได้ยังไง
พี่เอเจนต์ค่ะพี่พี่นุ๊กน่าจะรู้จักพี่ซีน่าใช่ค่ะพี่ซีน่าแนะนำมาตอนแรกก็หางานเหมือนกันค่ะยากนิดนึงแล้วก็ได้มามาที่เนี่ยตามมาประมาณสามรอบแล้วค่ะแล้วเต็มตลอดแล้วจนวันหนึ่งได้มากินข้าวกับพี่เอเจนต์แล้วก็พี่เจ้าของร้านอยู่พอดีค่ะเลยพี่เอเจนต์ก็ถามว่าตอนเนี้ยรับน้องเพิ่มไหมคะพี่เจ้าของร้านก็เลยแบบกำลังรับค่ะหนูก็เลยบอกงั้นหนูทำ
อืมได้ อืมอืม อืม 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 ได
<laughs> แล้วก็ได้ทำงานเลยค่ะ
้ อืมเป็นอืมเป็นเอ
พร้อมใช่ค่ะ
ต้องหาครับ
ใช่ค่ะ
อืม
คือมันต้องพยายามนิดนึง
ต้องหา
อือฮะ
ถ้าเกิดว่าเรามาอย่างที่ผมบอกแหละว่า ถ้าเกิดว่าเราไปสัมภาษณ์ที่หนึ่งสองที่แล้วเขาไม่รับเลย
ใช่ค่ะ
เออได้เป็น
อย่างเงี้ย
มันไม่
เอ
เรายก
ได้
เจนต์จัดหางาน
ยกเลิกเราก็เหนื่อย
ใช่ด้วยนิสัยคนไทยก็คือจะ
อืม
พอละ
พอละเออกลับประเทศไทยดีกว่าคำแรกนะคือกลับไทยดีกว่า
ได้ ได้ ได้ได้ คือทางโรงเรียนน่ะก็จะมี
ใช่ค่ะ
job posting ใน
ใช่
มีอยู่แล้ว
กลุ่ม
ใช่ตลอดค่ะ
ใช่แล้วก็เด็กสามารถที่จะสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆได้จนได้งานถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ส่วนมากงานที่นี่จะบูมก็คืองานโรงแรมงานออฟฟิศจะยากนิดนึงเพราะมีคู่แข่งเยอะแล้วก็ด้วยภาษาต้องเลเวลที่แบบ
อืม อืม
สื่อสาร
high นิดนึง
อืมอ
ได้
ใช่ใช่ค่ะสื่อืสารได้เพราะว่า
ม ได้สื่อสารได้
เพราะว่าบวกด้วยมาที่นี่ต้องทำใจว่าพวกอดอรบพวกเนี้ยเสียงเขาจะฟังยากนิดนึง
อื
หนู
ม
ครั้งแรกที่รับออเดอร์อะร้องไห้เลยค่ะฟังไม่รู้เรื่องจริงค่ะ
อืม
ฟังยากคิดว่าฝรเอ่ออังกฤษยากแล้วนะคะแต่เราเข้าใจแต่ที่นี่โหไม่ได้เลยค่ะ
เออฮะ พอลิ้นเขาจะรัวใช่ไหมอยู่ในคอ
ใช่ค่ะเราฟังยากใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่ตอนนี้แบบสบายเลยประสบการณ์สูง
ใช่ค่ะ สบายใช่ค่ะเราก็ฟังแบบพยายามฟังแล้วก็ทวนกับเขาอีกรอบนึงว่าใช่ที่ฉันเข้าใจไหมจนตอนนี้ลูกค้ารักแล้วค่ะตอนแรกหาลูกค้า
อ๋อ ใช่ไหมได้
ใช่ค่ะ
มันต้องใช้บ่อยๆพี่ยุ้ย
เห็นไหม ใช่ภาษาต้องใช้
ใช่ค่ะ
ใช้บ่อยๆ
บ่อยๆใช่
ใช่ค่ะ
ได
มันเป็นความ
้
จริงแต่มันเป็นความเคยชินค่ะพี่
มันมันเป็น skill ที่เราต้องฝึกเอาอะครับ
ได้
ใช่ค่ะ
ได้แอบ ถามได้ไหมแอบถามแบบคือแบบได้ได้ได้เป็นรายวันหรือเป็นรายเดือนเป็นแบบ
ได้ค่ะ อ๋อเป็นรายเดือนค่ะที่นี่รายเดือนใช่
รายเดือนแล้วพอค่าเป็นอยู่ไหม
อ่า
ถ้าเกิด
บวกด้วยว่าโชคดีที่ว่าไม่ไม่ได้มีภาระเยอะแล้วก็
อ๋อ
พี่เขามีที่พักให้พร้อมค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นวีซ่าชนิดไหนแล้วตอนนี้
ใช่ นักเรียนค่ะยังเป็นนักเรียนอยู่ใช่ค่ะ
เป็นนักเรียนใช่ตอนนี้สามารถที่จะ
แต่ว่าเรียนเรียนเสร็จแล้วไง
เรียนเสร็จแล้ว
เรียนเสร็จแล้ว
น้องเรียนเสร็จแล้วก็ตอนนี้เป็นวีซ่านักเรียนอยู่มันยังมีเหลือเวลาอยู่
นักเรียนยัง ใช่ค่ะ
อื
ใช่ค่ะยังมี
เพราะว่า
ม
เวลาอยู่
น้องว่าหนึ่งปี
ได้ได้หนึ่งปีได้เลยคิดว่าจะแบบอยู่ที่นี่ต่อไหม
ปีหนึ่งค่ะ ใช่ค่ะ คงคิดว่าอยากอยู่ที่นี่ต่อนะคะแต่บวกด้วยถ้าเรารู้สึกว่าเราพัฒนาตัวเองหรือภาษาอังกฤษเราดีกว่านี้เราสามารถที่จะไปได้ไกลกว่านี้ค่ะก็คืออาจจะไปอีกประเทศหนึ่ง
ได้
ที่มันมีแบบไม่ไม่สังคมที่เนี่ยโอเคค่ะแต่ถ้าอยากจะได้แบบประสบการณ์มากขึ้นหรืออ่าเขาเรียกว่าด้วยที่เลเวลของอ่าการ active ตัวเองค่ะไปประเทศอื่นก็
อยากจะได้ไปใช้ชีวิตจะได้มีประสบการณ์ที่มากขึ้นในประเทศต่างๆทั่วโลก่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช ค่ะ
คือเป็นอีก step หนึ่งโอเคประเทศ
เป็น
ใช่
นี้
เป็นการ
ใช่ค่ะ
มามา
เก็บ
มา
เป็นการเก็บประสบการณ์
เครดิตให้กับตัวเอง
ใช้เก็บประสบการณ์ในชีวิต
ใช่ ใช่
ใช่
ก่อนที่เราจะไปต่อ
ค่ะ ใช่แล้วเราก็จะได้มีเพื่อน
ต่างๆ เพื่อนทั่วโลกด้วยนะ
อีกใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ
ใช่ไหมมัน
ชีวิต
แล้วแล้วก่อนมากลับมาแล้วคิดว่าแบบเขาเรียกอะไรต่างกันมากไหมแบบ perception ดูไบตอนแรกกับตอนนี้
เอาจริงๆนะคะทุกคนก็น่าจะรู้จัก TikTok เนาะในดูไบอ่ะมันสวยงามก็จริงนะคะแต่ว่าถ้าเอาจริงๆมันมันก็สวยนั่นแหละค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ
เออ
perfect
อือหือ
เสมือนในรูปนะคะแต่ว่าถามว่าเรื่องการสะดวกเรื่องการใช้ชีวิตอันเนี้ยหนูรับประกันว่าปลอดภัยแล้วก็ที่เนี่ยที่ชอบอย่างหนึ่งคือเขาให้ผู้หญิงเป็นหลักเวลาจะขึ้นรถหรือจะอะไรคือเขาให้เกียรติผู้หญิงที่นี่ค่ะ
มีเขามีขบวน
มีขบวนรถแบบเอ่อ
สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ
metro แบบสะดวกค่ะ
ใช่
บนรถไฟฟ้าบนรถบัส
ใช่ค่ะ บนรถไฟฟ้ามี cabin อะไรสำหรับผู้หญิงเลยค่ะ
อืมสำหรับผู้หญิงเลยให้ให้เกียรติผู้หญิง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่นี่
แล้วก็มีกล้อง วงจรปิด
กล้องวงจรปิด
อยู่ในรถ
วงจรปิด
แล้วก็
ในรถ
แล้วก็เหมือนกับเราถ้าแบบเดินไปไหนมาไหนคนเดียวอ่ะที่นี่เขาจะไม่มีแบบผิวปากหรือมีการแซวนะที่นี่คือปลอดภัยสำหรับในการเดินใช้ชีวิตคนเดียวก็อยู่ได้
ตามถนน ใช่อันอันนี้คุณยุ้ยเห็นด้วยเพราะว่าเจอมาแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้
ใช่ค่ะ
ประสบการณ์ตรงใช่
ปลอดภัย
ใช่ปลอดภัยจริงๆค่ะ
ปลอดภัย ได้ของหายคุณยุ้ยยังได้คืนเลยอะ
ใช่ค่ะ
พาวได้
ค่ะ